สถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยครับคุณผู้ชมล่าสุดปรากฏว่าทางด้านสหรัฐอเมริกานั้นก็มีการขายเครื่องบิน A29 Super Tucano นะฮะอีก 4 ลำเนี่ยจากกองทัพสหรัฐให้กับทางด้านกองทัพอากาศอัฟกานิสถานนะฮะก็บอกว่าทั้งหมดเนี่ยนะฮะมีการสั่งซื้อเนี่ย จำนวนหลายลำด้วยกันแต่ว่านี่เป็นการสั่ง ได้เพิ่มเนี่ยมาอีก 4 ลำทำให้เวลานี้เนี่ยอัฟกานิสถานมีเครื่องบินโจมตีแบบนี้เนี่ยทั้งหมดของประเทศแล้วเนี่ย18 ลำด้วยกันซึ่งล็อตแรกเนี่ยใช้เพื่อสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิดสำหรับกองกำลังภาคพื้นดินในสนามรบก็มันเดินทางชุดแรกเนี่ยก่อนหน้านี้ส่งมอบกันไปแล้วเดินทางถึงสนามบินนานาชาติฮามิสคาไซเมื่อปี 2559 เมื่อวานนี้ได้รับเพิ่มอีก 4 ลำและอีกจำนวน 6 ลำเนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีการส่งมอบเพิ่มเติมในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะฮะเขาบอกว่ากระทรวงกลาโหมอัฟกานิสถานเนี่ยบอกว่าเครื่องบินรุ่นนี้เนี่ยเพื่อนำมาใช้เนี่ยนะฮะในการรับมือกับสภาพภูมิศาสตร์และสภาพอากาศของอัฟกานิสถานได้เป็นอย่างดีมันมีความสามารถในการโจมตีด้วยเลเซอร์รวมถึงระเบิดนะฮะและปืนกลมันมีประสิทธิภาพในการทำลายเป้าหมายทางยุทธศาสตร์นะฮะซึ่งนี่ก็ได้รับการสนับสนุนเนี่ยนะฮะเรื่องนี้จากนาโต้และพันธมิตรที่มีต่อฝ่ายความมั่นคงของอัฟกานิสถานนะฮะ
ค่ะ
ก็นี่ฮะความขัดแย้งเกิดขึ้นที่ไหนเนี่ยสหรัฐอเมริกามักจะได้ประโยชน์จากความขัดแย้งนั้นเสมอนั่นก็คือเรื่องของการขายอาวุธ
อืม ค่ะ อาวุธ